ว่ากันด้วยเรื่องค้ำประกันต่อนะครับใน อี พี ก่อนผมบอกว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าตายก่อนที่ลูกหนี้จะผิดนัดนะครับ ก็เป็นอันว่าหนี้ค้ำประกันนั้นน่ะ ยุติไป นะครับไม่ต้องตกแก่ลูกหลานซึ่งเป็นทายาทแต่มีคำพิพากษาศาลฎีกากับหลักนั้นแล้วครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาห้าเจ็ดหกสามนะครับ ทับหกสองซึ่ง มีข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยกู้ยืมเงินและได้รับเงินครบถ้วนแล้วนะครับมีจำเลยที่สองและสอเสือไปผูกพันตนเองเป็นผู้ค้ำประกันชำระหนี้ให้กับโจทก์ถ้าหากว่าจำเลยที่หนึ่งเขาไม่ชำระหนี้ศาลฎีกาท่านวางหลักไว้ว่า ผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับหาได้มีหนี้ที่จะต้องปฏิบัติต่อเจ้าหนี้โดยอาศัยความสามารถหรือคุณสมบัติ บางอย่างซึ่งต้องกระทำเป็นการเฉพาะตัว จึงถือได้ว่าเป็นการผูกพันเจ้าหนี้ในทางทรัพย์สินเท่านั้นนะครับฉะนั้นผู้ค้ำประกันจะหลุดพ้นจากความรับผิดก็ต่อเมื่อหนี้ตามสัญญาเงินกู้นั้นระงับไปเท่านั้นนะครับแต่ปรากฏว่าหนี้ตามสัญญาเงินกู้นั้นยังไม่ระงับนะครับ ซึ่งเป็นหนี้ที่มีความสมบูรณ์อยู่ก่อนวันที่สอเสือ นะครับซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ย ถึงแก่ความตายนะครับหนี้จึงสมบูรณ์อยู่ก่อนแล้ว นะครับและสัญญาค้ำประกันก็หาได้ระงับไปไม่นะครับเพราะว่า สัญญาเงินกู้ยังอยู่เพราะฉะนั้นสัญญาค้ำประกันของสอก็ไม่ระงับไปเพราะความตายของสอ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิทธิและหน้าที่เนี่ยของสอเนี่ยจึงตกแก่ทายาทสัญญาค้ำประกันจึงตกแก่ทายาทในฐานะเป็นมรดกด้วยเพราะนั้น เจ้าหนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง ทายาทของสอนะครับได้นะครับ เห็นไหมฮะฎีกานี้ก็กลับหลักแล้วแล้วก็เป็นฎีกาล่าสุดแล้วก็เป็นฎีกาที่ต้องยึดถือตามหลักนี้ในเรื่องของกรณีผู้ค้ำประกันถึงแก่ความตายนะครับ